สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสะก้าวเจริญยนต์นะครับผมวันนี้พามาดูรถหล่อเลยครับนี่ พระเอกของทางเต็นท์เราเลย จำได้ไหมครับคันนี้ ท่านใดที่ติดตามผมอยู่จะจำได้เลยครับลำนี้ว่าเป็นลำไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วนะพี่น้อง อ่ะโอเคครับเจ้านี้เป็น All New 2005 นะครับ ตัว Highlander นะครับตัวสูงนั่นเองนะ ปี 2013 นะครับลำนี้ 13 นะ ปี 13 สีขาวมุกครับตัวท็อปเกียร์ออโต้ครับลำนี้แต่ก่อนเป็นล้อเดิมนะที่ผมว่าเพิ่งซื้อเข้ามาเลยครับลำนี้ รีวิวไว้เมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วแล้วเปล่านี่ เพิ่งเข้ามาครับเพิ่งซื้อเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้ล้างด้วยตอนนี้เอาไปแปลงโฉมครับก็คือเอาไป ใส่ล้อแม็กครับนี่ใส่ล้อแม็กแล้วก็โหลดจัดทรงนะครับผม ลูกค้า ชอบนะครับลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ครับตามคำขอครับ นะครับ จัดให้ครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอด <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูรอบคันก่อนเลยครับว่าจะหล่อแค่ไหนครับลำนี้ แม็กใหม่ยางใหม่นะฮะ นี่ ลูกค้าชอบแบบเงาเงาครับวิบวับจัดให้ครับ ขอแค่บอกครับ นี่ สีขาวมุกโอ้โหสวยมากเลยโดนเดทไปนี่สีขาวมุกนี่ ใส่กับล้อนี่ไปโอ้โห สวยจริงๆ เนี่ยผม ก็ลูกค้าให้เอากันชนหลังออกด้วยเราก็จัดให้ครับ นี่ ตามสั่งครับตามสั่งครับ ไม่ใช่อาหารนะครับ <laughs> ตามสั่งครับ นี่ ลำนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับก็คือวันนั้นที่ผมบอกว่าเขาจะมาดูตัวนะครับตอนช่วงประมาณตอนช่วงเที่ยงนะครับ ก็คือดูตัวเสร็จปุ๊บจัดไฟแนนซ์เลย ลูกค้าชอบโอเคมากเลยว่าโอ้โห ใหม่ขนาดนี้จะเก็บไว้ทำไมครับขายผมเถอะก็จัดไปครับ <laughs> นี่ พร้อมจัดทรงล้อแม็กหล่อๆเลย เป็นไงครับหล่อไหมครับ หล่อสวยไหมครับนี่
Okay.
ท่านใดที่อยากได้รถหล่อรถสวย แบบนี้นะครับคุณภาพดีนะครับผมการันตี 1,000,000%รถบ้าน นี่ครับผม ก็มาหาที่เต็นท์เราได้ครับสะก้าวเจริญยนต์นะผมสาขาอำเภอมงกุฎและอำเภอมงคลชัยนะครับ ได้รถสวยรถหล่องี้ไปขับแน่นอน ลำนี้เอาไปเติมน้ำมันขับหล่อๆอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูล้อแม็กกันเลยครับนี่ ล้อแม็กตัวนี้เป็นของ RX7 นะครับผมนี่ รัดยางวีนอมนะครับ 265/60 นะครับขอบ18นะครับผม สุดยอด จะสวยอะไรขนาดนี้ครับ
Oh no!
คาลิเปอร์สีน้ำเงินน็อตสีน้ำเงิน เข้ากันสุดๆครับ อ่ะ ล้อหลังกันบ้างครับ เหมือนเดิมครับ นี่ล้อหลังจะเป็นกว้าง 10 10.5 นะครับล้อหน้าจะเป็น 9.5 นะครับ ข้างหน้า 9.5 หลัง 10.5 นะพี่น้อง นี่ รัดยาง 265เหมือนเดิมครับ 60 R18 ของใหม่ไปเลยรอๆไปเลย อย่าให้เสียชื่อเต็นท์เรา
Okay.
<laughs> นี่ครับ ก็สเต็ปการโหลดนะครับ ข้างหน้าก็นิ้วหนึ่งนะครับผม ข้างหน้าโหลดนิ้วหนึ่งนะ ข้างหน้าโหลดนิ้วหนึ่ง ข้างหลังโหลด3 นิ้วครึ่งนะพี่น้อง3 นิ้วครึ่งนะครับผม ก็จะได้ทรงนี้เลย ยีราฟแคระครับ ทรงวัยรุ่นนิยมครับ นี่คือยีราฟแคระดีๆเลยครับนี่ หล่อเลย ลูกค้ารับรถวันจันทร์นะครับนี่เช้าวันจันทร์ ขอบคุณลูกค้ามากครับ ที่ใช้บริการเต็นท์เรานะฮะ สก้าวจาริญยนต์ครับผมนี่ รถสวยคุณภาพดีครับ ลูกค้าประทับใจครับบริการดี1,000,000%นี่ครับ บริการทุกระดับประทับใจ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิว ภายนอกให้ดูนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมรีวิวภายในให้ดูแล้วนะครับเนาะเพราะว่า เพิ่งเอาไปแปลงโฉมมา ใส่ล้อแม็ก จัดทรง เนี่ยผมรอๆเลย มารีวิวให้ดูครับ เต็นท์เราในบริการ ด้วยใจครับนี่ จริงใจกับลูกค้าครับนี่ จัดให้แบบของใหม่ไปเลยครับนี่ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปเปลี่ยนเองครับ ทางร้านจัดให้ครับ นี่ สุดยอด สุดจัดปลัดบอก นี่ครับหล่อเกินต้านครับผมนี่ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้มาดู ว่าลำนี้ผมเอาไปแปลงโฉมมานะครับ ก็คือไปใส่แม็กให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แม็กเลือกลายได้เลยครับเนี่ยนี่ลูกค้าเลือกลายเองนะลูกค้าเลือกลายมาให้ ผมก็ไปจัดทรงจัดอะไรให้ครับเรียบร้อยครับผม พร้อมส่งมอบ นี่ครับ พร้อมส่งมอบเลยครับผม วันจันทร์ส่งมอบลูกค้านะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ